สาวหลักเจ็ดเบิด
เนาะ ลำนาเก่งได้สาวหลักเจ็ดนี่
เออ เอาใส่กระตีบเนาะ
ใส่กระตีบหูอุ้ง
ใส่บุญเนาะ อืมโอ้แสดงเขาใส่ได้หลายก็เนาะนี่เนาะ
แมน
เอออ่ะลองใส่ดู
นี่แบบนี้แกะออก
เออ
ให้มันจึงมันจะได้หลาย
เออเป็นมัดเนาะเป็นมัดแล้วก็ใส่ในนี้เลย
ใส่แบบนี้
เออ
มันจึงไว
เออ
บ่เสียเวลาเอากะนี่
เออ
โอเค
เออ เห็นเขาคิดว่าจับเทละมัดเทละมัดมันละโดนเนาะ
มันก็ยากก็
อืม
ล้ำไปเด้อ
อ๋อผู้สาวผู้สาวผู้สาวบ้านปุ่งว่ะ
เออสาวหลักเจ็ดอุ่นเก้านี่
โอเค
สาวหลักสาม
ผู้สาวลูกสามแล้วโอ้
สาม
โอ้สงสัยมีสงสัยมีผัวเมื่อไรเนาะอยู่นี่เนาะ <laughs> บรรยากาศทุ่งนาพี่น้อง อ่ะพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาพบกับบ่าวสุขสันต์Travel เนาะอ่าพี่น้องตอนนี้บ่าวสุขอยู่ที่บ้านปุ่งป่าเต่าพี่น้องเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซช่วงนี้ก็เป็นฤดูอ่าดำนาพี่น้องดำนาไถนาดำนา เนาะป้าบ่าวสุขมาเลาะ เบิ่งเพิ่น กำลัง ดำนาพี่น้องดำนาโลกกามอย่างเนาะเดี๋ยวมื้อนี้บ่าวสุข พาไปเลาะเบิ่งว่า เพิ่นดำนาแล้วโอ้ยพี่น้องกว่าจะ ได้กินข้าวเนาะพี่น้องเนาะ ไถนา คาดนาดำนา เกี่ยวข้าว ปั้นข้าวเนาะพี่น้องเนาะอ๋อได้ดูแลรักษาบ
จงคอยห่วงหา แต่นาง ขอฝากหากไว้ ในหัวใจ
อืม
ของน้องแถวบ้าน
นี่พี่น้อง
ทาง
อยู่บ้านปุ่งป่าเต่านะพี่น้องเนาะเมืองคำเกิดแขวงบริคำไซ การประชาชนเพิ่นก็กำลังเนาะ
โอ้นวลละออ วังสาง
เกือบทุกบ่อนนะพี่น้องเนาะเกือบทุกบ่อนก็คือว่า ฤดูดำนาพี่น้องปีนี้ก็ยังไคแต่ว่า น้ำมันหลายพี่น้อง น้ำหลาย น้ำหลายฝนแต่หัวปีปีนี้พี่น้อง ก็คักเนาะ ไปเอา มาเลาะเบิ่งเพิ่นดำนา โอ้
น้องจงดี ป่านี้ สงสารอายแน่
โอ้ นี่นะ คักขนาดเลย น้ำนี่ก็คือน้ำน้ำ เหมืองนะพี่เนาะเวลาน้ำเหมืองเข้ามา เดี๋ยวมาสุกกัน
คนคนเจอที่คุณเสือเลยนะเนาะ
เที่ยวสามคนเมียน้องเจอโว้ย
เอามาสุกมาได้
เออ
ไปสัมผัสเนี่ยมาสุกอัดอ่ะนะ
เออ เอาอันนั้นซ่อนมาบ่แม่นบ่
ฮะ
ยังเนาะ
ลำใบเด้อ
อ๋อผู้สาวผู้สาวผู้สาวบ้านปุ้งว่ะ
เออสาวหลักเกตอุ้มก้าวนี่
โอเค
สาวลูกสาม
ผู้สาวลูกสาวแล้วโอ้
ลูกสาม
โอ้สงสัยมีสงสัยมีผัวหมดเลยเนาะอยู่นี่เนาะ
ยังยัง ยังคนที่สอง
ยังเนาะยังยังผัวบ่อยู่
ยังคนที่สอง
อ๋อไวอีหลีเนาะ อาจารย์บ้านตาดำ
เออรับเธอใบไหม โอ้ทางงามทางเก่งเลยมาสุกไปสาจัน
ว่า เออ
สาจันของกบเนอะนี่เนอะ มาในข้างโคกไล่รุ่นนี้สาจันรุ่นนี้
ว่าไวอีหลี ได้ นาอยู่บ้านเสร็จแล้วแล้วก็เนาะสาจารย์เนาะ
ยัง
ยังอีกวะ
นาสาจันมาในลำ
ไม่ได้ทำอ่ะเอา
มาหาวแห้งมาหาวแห้งหาวแห้งเศร้าผุด
เออให้สมพุทธไปช่วย
อืม
เออ โอ้ไวไวครับครับ
ไหนได้ตายมา
ผู้สาวรักเจ็ดเนาะมาดับหน้าเนาะมึง เอาคือมาดับหน้าอยู่บ้านกุ้งพี่
จางกี่เบีย
ช่างอยู่เนี่ย
จางกี่เบียจางกี่เบียเลยพาเจมาจางกี่เบีย
เออ
ล้ำเชียงรูนะจานทีเดียวน่ะ
พาเจบุญมาจางกี่เบีย
เออเจ๊บุญแล้วพูดใส่กรุ๊ปนั่นเนาะ
เดี๋ยวด่าแม่เจบุญกูเลย
เราลงไปเบิ่งเจ๊บุญ อึ๊บเออ โอ้สิลงนั่นเลยเนาะ ลงไปสิขึ้นบ่ได้
ลงเลยนะ
เรื่องผู้สาวรักเจ็ด
สาวหลักเจ็ดได้
สัมผัสน้ำมันซุกไหมมึงเขาเจอเขาจังเสือจ้ะ
ฮะ สาวหลักเจ็ดเบิด
เนาะ
ลำนาเก่งได้สาวหลักเจ็ดนี่
เออเดี๋ยว
เอ้ย
เอาใส่กระตีบเนาะ
ใส่กระตีบหูอุ้ม
ใส่บุญเนาะ อืม เพื่อเห็นสลายแล้วเขาจับเอาดิใส่กระตีบมาเลยเนาะ
บ่เคย
บ่เคย ใส่กระไวเนาะ
เคยแบบนี้
เออ นี่นะก็ใส่กระตีบ
เอานั่นน่ะเขาบอกว่ามีก็ได้ช่วย
หมดเลย
หาย
เกินนะ วิธีเอากา
เออ
วิธีเอาเขากา
เออ ให้เบิ่งเบิ่ง เบิ่งการที่มันเบิ่งโอ้แสดงเขาใส่ได้หลายก็นั่นนี่เนาะ
แมน
เอออ่ะลองใส่ดู
นี่แบบนี้แกะออก
เออ
อืม ให้มันจังมันจะได้หลาย
เออเป็นมัดเนาะเป็นมัดแล้วก็ใส่ในนี้เลย
ใส่แบบนี้
เออ
มันจึงไว
เออ
บ่เสียเวลาเอากะนี่
เออ
โอเค
เออ เห็นเขาคิดว่าจับเทละมัดเทละมัดมันละโดดเนาะ
มันจะยากก็
อืม
อืมลายแล้วตอนนั้น
โอ้ ย <laughs> รักษาบุญก็อะไรแท้เออหากะเคลียร์เนาะหากะเคลียร์
มีมือกลองความเด้อมานี่เด้อ มือกองมาล้ำนา
จ๊ะ
บ่เอาบ่เอาอีกแล้วมานะมาในนาแล้วไปเลยไปเลย
โอ้สาวยอดกับไว้สาวยอดกับภาษาลักเก็ตว่ะ
แม่นเลยสาวหลักเกียรติเด้อทั้งงามทั้งเก่ง อันนี้แล้วมาจางขี้เบี้ยเด้อนาแล้วแล้วเด้อ
นั่นแหละเรียบร้อยอยู่บ้านลักเก็ตนี่ไทยไทยไทยอย่างไทยนี่ไทยแถงเนาะ
ไข่เทงเนาะ
ส่วนหลายไทยแถงคือว่ามีไทยอันนั้นอีกนะไทยอะไรกัน
ไข่โบไข่แทงไข่แมน
ไทยบ่อวะ ไทยแม่นก็มีวะ
เออมีได้
เอาไอ้เอาไว้ยอดเลยเด้อ มาสาวเก็บมาส่งเด้อ
บอยผู้สาวเราเกตมีกี่โกนโอ้หาหกโกนนั่นได้นี่
เออได้
มาจางขี้เบี้ยเด้อ
เออ
เอาไว้ยอกแน่เนาะ
เออใครใครใครยังใครมันนี่บ่ฮ้อนเนาะมีฝนตกอีก
สาวเก็บเนาะ
เมื่อเพิ่นดับ
เอาไอ้จะมีพอลุกได้แล้วบ่ ลุกเสื้อนะ
อ่าเดี๋ยวก็มามาที่เราเหลือก็บ้า
อืม
ที่เสือก็ได้
เออ
มาคนน้อยคนจ้อยกับสีแดง มาคนเดินสีเขียว
มีผู้มามาจีบ อีกเนาะ
มาฮักมือฮักแผงแล้วน้องมือทางหา
นานแปลว่าฮักเมิด
เออ
จานเอ้ยฮักเม็ดทุกคนเด้อ เออฮักแพงก็ไปตัวสูเนาะ
มีสีใส เออแสดงว่าอยู่บ้านลักเก็ตเขาเฮ็ดอันนี้มาเลยเนาะ
แม่นเลย ไล่จังมาเราอยู่
ไวเนาะอันนี้เนาะมันได้หลาย
อันนี้สามแล้วแล้วใส่หน่อยอะ
เออ
แก่นกำมะลาก็สองสามหมัดคนแหละ
เออ พี่น้อง
เออจำผาดแม่โก้นแม่นะ
เออ
ดาวบันบุญเด้อเด้อ
จะรู้สึกว่ามีผู้สาวผู้หนึ่ง
เบิ่งหน้า
อ้าวผู้สาวชื่ออะไรผู้สาว ผู้สาวบ้านปุ้งวะลักเก็ตวะ
ตื่นเต้นเขากองจนหู
สาวอันปุง
เหมือนปุ้งวะ
ดำ
แม่น
ชื่ออะไรจ้าผู้สาวบ้านปุ้ง
ชื่อป๊อปปี้
ทำไม่ได้กินได้หลาย
ป๊อปปี้เอออยู่บ้านปุ้งวะป๊อปปี้
แม่น
เออเออ จักปีแล้วป๊อปปี้
ยี่สิบเอ็ดปีแล้ว
สิบเอ็ดปีแล้วโอ้ สงสัยยังเป็นผู้สาวอยู่เนาะ ยังบ่ทันได้เอาผัวเนาะ
แม่น ยัง
สงสัยยังแต่ผู้เดียวเนาะบ่ทันได้เอาผัว
บ่ยังยังเดือดเนื้อ
ป๊อปปี้ลองเปิดเปิดหมวกกับเบิ่งป๊อปปี้พอดีดีเห็นหน้าเห็นตาเนี่ย
<laughs> บ่เปิด อาย
ตายแล้วผู้สาวบ่ครับ โอ้เหยียบไปครับมันจะ กำลังเนาะกำลังสิแล้ว
โอ้อันนี้สิยังได้
เออ
งานเมื่อไหร่เขากวงแล้ว
เอาออกซ้ำ
เออ
ข้าอยู่เนี่ย
แล้วเนาะไวไว
ไวด้วยอันนี้เนาะ ไวไว
อ๋อ
ล้ำสิขอ ก็เลยเนาะ
สมพรเนาะบึดเดียว
เอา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 โต๊ะคนละถ่ายไปไหมไอ้กูเผยได้นะ
ลูกเอ็มเลย
เอากูกูฟ้าไหม
เออเรียบร้อยเออนี่เรียบร้อยเลย
มันจะปลาเหรอ
อึ๊บ เออ
พูดจำไม่อย่างน้อยนะเอาเดี๋ยว
โอ้ย
จอนี้เด้อเลย
เอามาเจนเจนเข้าอันนี้เอามาใบนี้
เออ
เอาใบนี้เอาเข้าไก่น้อย
อืม
เออ
เออ สองสี่หกแปดคน แต่ผู้สาวมาเลยอึ๊บ
สาวมือสองหมดเลยสาวเจ้า สาวจันดันพ่อพนันเออ
เออ
เราก็ไม่อยากเข้ากองแล้วจะบอกอาหารทีนี้เนาะมีผลำทีนี้เนาะ เลยจานให้จี้
เราคงจะเข้ากง
อ้าวบ่มีผลำ
เดี๋ยว
งามปะนี่บ่อยากออกกองได้เลยนะบ่สุกเนาะ
สบายดี เอาไปแล้วจางกินเบียร์
เผื่อมีคนสนใจเด้
ปั๊บปั๊บอย่าเอาขึ้นนะ
อ
เออ
ละเอาไปนี่
รับนาจาง
สาวบ้านหลักเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะ
รับนาจางกินเบียร์สาวพูดเด้อ
โอ้มานี่เอามาตั้ง
เออ โอ้พอดีแล้วเนาะนานนี้พอดีแล้วเลย
เดี๋ยวบ่ค้ำสนอง
<laughs> อึ๊บ อ้าวแล้วแล้ววันนี้
เดี๋ยวได้ไปไหมแล้วนะ
<laughs>
ยังประจำตะโอนอีก
เออเดี๋ยวพี่น้องพอดีเพิ่น แล้วทางนี้เนาะแล้วก็ยังทางนั้น